เครื่องคั่วกาแฟ ราคาแค่หลักหมื่น คุณภาพจะเอาอยู่ไหม ตัวนี้เป็นเครื่องคั่วที่มีระบบการคั่วอัตโนมัติติดมากับเครื่องเรียบร้อย ก่อนใช้งานเราต้องเผาถังสักรอบสองรอบ วันนี้เราเลยใช้เมล็ดกาแฟที่เราได้มาจากกลุ่มเกษตรกรเมื่อนานมากแล้ว คัด defect กาแฟออก พวกเมล็ดเล็กลีบแตกไม่สมบูรณ์ เพราะเมล็ดพวกนี้อาจส่งผลให้ติดตามตะแกรงเครื่องคั่วจนเกิดการไหม้ต่อเมล็ดกาแฟที่คั่วรอบนั้นๆ หรือ batch ต่อๆไปได้ มาเริ่มคั่วกันเลย เริ่มจาก warm เตา ไฟที่ใช้ในเครื่องคั่วนี้เป็นระบบทำความร้อนด้วยรังสีอินฟราเรดติดอยู่ในหม้อคั่วหรือ drum ถ้าเราใช้เมนู auto สิ่งที่เราต้องรู้คือสารกาแฟที่เราใช้ process แบบไหน เป็น natural wash หรือ honey จากนั้นเราก็มาเลือกโปรแกรมการคั่วจากด้านหลังแผงวงจร ว่าจะเอาคั่วอ่อนคั่วกลางหรือคั่วแก่ เนื่องจากเราไม่รู้ว่าเมล็ดกาแฟของเราเป็น process แบบไหน เราเลยกดแบบ natural process คั่วกลางไปก่อน โปรแกรมจะมี chart temp ที่ 200 องศา ระหว่างการคั่ว หากเรายังไม่รู้จักเครื่องดี เราควรจดบันทึกช่วงเวลาและอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะจุดสำคัญหลักๆ ที่เราควรบันทึก เช่น จุด turning point โดยปกติจะอยู่ในช่วง 90-120 องศา จุด dry end หรือจุดที่เมล็ดเปลี่ยนเป็นสีเหลือง จุด first crack หรือจุดที่เมล็ดกาแฟเกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างรุนแรง จากไอน้ำและแรงดันก๊าซภายใน จนเกิดการระเบิดคล้ายเสียงป๊อปคอร์น ROR หรือ Rate of Rise อัตราการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิใน 1 นาที ซึ่งมีผลต่อการพัฒนารสชาติของกาแฟ เนื้อหาเรื่องการคั่วมันค่อนข้างเยอะ คราวหน้าจะมีคลิปอธิบายอีกทีนะ แต่วันนี้รอไม่นาน กาแฟเราก็ออกมาแล้ว ก็ถือว่าง่าย แต่รสชาติกาแฟจะเป็นยังไง อันนี้ต้องมารอดู